โอ้โห เลื่อนที่พายเลย ฟืดฟืดเลย โอ้โห เอาไม่อยู่เบรกกึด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  เป็นแนวทางนะว่าใครอยากจะมา รถเก๋งแนะนำครับ เข้ามาเลย โอ้ มันรถไม่มีคลัตช์มันลงเขาลำบาก อ๋อต้องใช้ engine เครื่องช่วย อืมชันชัน เราลงขวาเพราะว่าเราชอบกระดึก กระดึกกระดึก แค่นี้ก็สนุกแล้วครับไม่ต้องไป <laughs> ไม่ต้องไปอะไรนะที่เขาไปกันโทษๆอ่ะ <laughs> เอาแค่นี้พอแล้ว โอ้โหตูดสะบัด